นิทานอีสปเรื่อง ราชสีห์เฒ่ากับม้าฉลาด กาลครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ มีราชสีห์เฒ่าตัวหนึ่ง เคยยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามในหมู่สัตว์ทั้งหลาย แต่เมื่ออายุมากขึ้น มันไม่มีเรี่ยวแรงออกล่าเหยื่อได้เหมือนก่อน ความหิวโหยเลยทำให้มันหงุดหงิดและสิ้นหวัง ข้าจะไม่ยอมอดตายแบบนี้แน่ ต้องหาทางให้สัตว์ทั้งหลายเดินเข้ามาให้ข้ากินเอง ราชสีห์เฒ่าคิดอุบายขึ้นมา จากนั้นมันจึงประกาศไปทั่วป่าว่าตนเองได้กลายเป็นหมอผู้วิเศษ สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ทุกชนิด ด้วยยาสมุนไพรและเวทมนต์โบราณ หากเจ้าทั้งหลายเจ็บป่วย อย่าได้กลัวอีกต่อไป มาพบข้าแล้วข้าจะรักษาให้ ราชสีห์เฒ่าป่าวประกาศอยู่หน้าถ้ำด้วยเสียงแหบพร่า ไม่นานก็มีสัตว์หลงเชื่อทยอยมาหา แต่ไม่มีใครได้กลับออกไปอีกเลย หมาตัวหนึ่งแอบเฝ้าดูอยู่ห่างๆ ด้วยความสงสัย แปลกจริง สัตว์ที่เข้าไปหาราชสีห์เฒ่านั่น ไม่เคยมีใครเดินกลับออกมาเลย มันเริ่มสงสัยว่าเรื่องหมอรักษาโรคอาจเป็นเพียงเล่ห์เหลี่ยมของราชสีห์เฒ่า เพื่อพิสูจน์ หมาจึงวางแผน มันแกล้งทำเป็นเจ็บขา เดินกระโผลกกระเพกเข้าไปในถ้ำของราชสีห์เฒ่า เมื่อม้าเข้าไปใกล้ ราชสีห์เฒ่าก็ยิ้มมุมปาก โอ้ เจ้าม้า เจ้าเจ็บที่ขาสินะ มาเถิด ข้าจะช่วยดูให้ ขอบคุณท่านหมอ ข้ารู้สึกเจ็บมากที่ขาหลัง ขอท่านช่วยดูให้หน่อยเถิด ม้าตอบเสียงอ่อน พลางยืนหันขาหลังให้ราชสีห์เฒ่าอย่างแนบเนียน ราชสีห์เฒ่าก้มลงอย่างตื่นเต้น เลียริมฝีปาก เตรียมจะตะครุบทันทีที่สบโอกาส แต่แล้ว ปัก ม้าได้จังหวะ ยกขาหลังดีดเข้าเต็มแรง เสียงดังสนั่น ราชสีห์เฒ่ากระเด็นหงายหลังกลิ้งหลุมๆ ไปไกลหลายตลบ โอ้ เจ้า เจ้าทำข้าแบบนี้ได้ยังไง ราชสีห์เฒ่าครางด้วยความเจ็บปวด ม้าหันกลับมามองด้วยสายตาคมเฉียบ เจ้าหลอกสัตว์อื่นได้ แต่อย่าคิดว่าจะหลอกข้าได้ ข้าไม่ลืมว่าเจ้าคือราชสีห์เจ้าเล่ห์ ไม่ใช่หมอจริง พูดจบ ม้าก็วิ่งจากไปอย่างสง่างาม ทิ้งให้ราชสีห์เฒ่านอนจุกอยู่หน้าถ้ำด้วยความอับอาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าคิดร้าย ใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงผู้อื่น ย่อมได้รับผลแห่งการกระทำในภายหลัง หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemiและมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ